เราจะพามาจับขโมยกันนะคะ ขโมยนู่นนอนอยู่บนที่นอน ปะ นี่จ้ะ นี่ ป้ามิน ป้ามิน ตื่นเดี๋ยวนี้ คิงลุกมาเดี๋ยวนี้ แต่ว่าคิงไปแปะเบียร์ในร้านปอนะ แต่คืน แต่เจ๊านี่เด็กเสิร์ฟโทรมาหา บอกว่าใดฮู้ก่อ
เด็กเสิร์ฟ
บอกว่าตังค์หาย 3,000 เขาเซาะกั๋นขวยร้าน แล้วจะใดฮู้ก่อ เขาไปเปิดกล้องวงจรปิดผ่อ เป๋นว่ามึงเป๋นคนเอาไป
ก็กูเอามาแต่เด็กเสิร์ฟนั่นแหละ กูก็มาแจกทิปเด็กเสิร์ฟนั่นแหละ สิเดือดร้อน
แล้วมึงยังบ่บอกเขา เขาก็เซาะหาหมดวัน ฮะ
ก็แคชเชียร์บ่ฮู้ติ แคชเชียร์
3,000 3,000 3,000 มึงจะได้กำไรจากไหนมานี่ ฮะ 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 แจกมัน 3,000 3,000 มึงจะได้กำไรจากไหนมา
เป็นธุรกิจหมุนเวียน มันก็อยู่ในร้านนั่นแหละ เออ
หมุนเวียนบ้านมึงกะนี่ ฮะ
ไอ้เด็กเสิร์ฟละ ละ
เฮ้ย เมาละเปเก่งกะมึง กูบ่หื้อตังค์มึงก็ไปลักเอา ลักเอาตังค์นอนนี่
โอ้ย น้อยอย่ายุ่งหัวกัน
มึงนี่
เซ็นเบียร์ส่ำนี่ก็เดือดร้อน เซ็นทิปส่ำนี่ก็เดือดร้อน เดี๋ยว
มึงสิ
ใช้คืนดอก
เอาหยังมาใจ๊คืน ถอดสร้อยถอดแหวนมึงมา เนี่ย จ๋ำเป๋นอยู่ก่อ อ่ะ มา มา
เอาไปเนี่ย
เอามา มาหมดหมดตั๋วมึงหั้น อันนี้มึงต้องเข้าร้านเลยเด้อ
บ่ให้เข้าร้านติมื้อนี้
เออ เข้าวันใดหมด 3,000 3,000 กูจะเอากำไรไหนมา หืม ใผสั่งใผสอนมึง ฮะ
บ่มีใผสั่งใผสอน มันเป็นคาแรคเตอร์
มาคาแรคตงคาแรคเตอร์อยู่นี่ หือ มึงจะเอากำไรกะ
เนี่ยกำไรมีแล้วสองอัน
ขออนุญาตบุบผัวกั๋นนะเจ้า